สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับ Brew Bliss in a Condo ครับวันนี้มีอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูยอดนิยมเลยนะครับอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะครับหรือว่ากาแฟน้ำมะพร้าวที่เราคุ้นชินกันนะครับโดยครั้งนี้นะครับจะใช้ไซรัป Senorita นะครับรสมะพร้าวเป็นส่วนผสมหลักในวันนี้นะครับ โดยเมล็ดกาแฟที่ใช้ในการสกัดวันนี้นะครับจะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มจากดอยช้างครับปริมาณที่ใช้นะครับจำนวน 20 กรัมนะครับ เครื่องบดที่ใช้ในการบดเมล็ดกาแฟวันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง Espresso A1 Pro นะครับความละเอียดของเบอร์บดอยู่ที่ระดับเอสเปรสโซ่นะครับ เมื่อเราได้ผงกาแฟแล้วนะครับเราจะบรรจุผงกาแฟลงในบาสเกตนะครับ และขั้นตอนต่อมาครับผมใช้เข็มในการเกลี่ยผงกาแฟให้แยกออกจากกันไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมใช้ tamper ในการ tamp กาแฟให้แน่นนะครับเพื่อการสกัดกาแฟออกมาได้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เมื่อเรา tamp กาแฟเสร็จแล้วนะครับเราใช้ฟิลเตอร์หรือ puck screen นะครับวางไว้บนผงกาแฟนะครับให้แนบชิดโดยทุกครั้งนะครับผมจะกดตัว puck screen ให้แนบชิดกับผงกาแฟนะครับเพราะเมื่อเวลาเราเทน้ำร้อนลงไปนะครับจะไม่ทำให้ผงกาแฟลอยขึ้นมาครับ โดยน้ำร้อนที่ใช้ในวันนี้นะครับ ปริมาณอยู่ที่ประมาณ 80 มิลลิลิตรครับอุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ 95 องศานะครับ ขั้นตอนในการสกัดกาแฟครับ เมื่อเราเทน้ำร้อนลงไปในบาสเกตแล้วนะครับเราจะนำบาสเกตประกอบเข้ากับตัว robot นะครับ ขั้นตอนแรกของการสกัดนะครับผมจะกดอยู่ที่ 3 บาร์เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ เพื่อกาแฟได้ทำการ pre-infusion และเมื่อครบ 10 วินาทีนะครับผมจะกดอยู่ที่ 9 บาร์ เป็นระยะเวลา 45 วินาทีครับ และผมจะหยุดเมื่อได้น้ำกาแฟตามที่ผมต้องการคือ 60 มิลลิลิตร หากพี่ๆดูถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือจะพูดคุยแนะนำเมนูต่างๆ ทางคอมเมนต์ได้นะครับ พี่ๆก็สามารถที่ติชม หรืออยากให้เพิ่มเติมส่วนประกอบส่วนต่างๆ ภายในคลิปก็สามารถแนะนำในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการชงและอัตราส่วนครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเทไซรัปน้ำมะพร้าวปริมาณอยู่ที่ 30 มิลลิลิตรลงไปในแก้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะเติมน้ำเปล่าปริมาณอยู่ที่ 90 มิลลิลิตรตามลงไปครับ และผมเองจะทำการคนส่วนผสมระหว่างน้ำเปล่าแล้วก็ไซรัปนะครับให้เข้ากันนะครับ และขั้นตอนต่อมาครับ ผมจะเทน้ำแข็งที่เตรียมไว้นะครับ ซึ่งน้ำแข็งเราก็สามารถเลือกเอาตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับ เมื่อเราเทน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการเทกาแฟที่เราสกัดได้ 60 มิลลิลิตรเทตามลงไปครับ พี่ๆครับ ทุกสุขมันอยู่ที่ใจนะครับ ใจนั่นแหละครับ เป็นตัวดับทุกข์ครับ ขอให้พี่มีความสุขกับการชงกาแฟและดื่มกาแฟ ขอบพระคุณครับ